สำหรับพ่อและสามีแล้ว การสูญเสียภรรยาและลูกสองคนจากการโจมตีของกองทัพกัมพูชาเมื่อ 24 กรกฎาคม มันเสมือนการฆาตกรรมดีๆ นี่เอง
ก็ถ้าจะยิงกันอย่างนี้ก็ ทำลายล้างกันไปเลยครับผมถ้าจะยิงแบบ ธรรมดาสงครามก็ต้องแค่เขตแดน แต่นี่มันเข้ามาถึงประชาชนที่อยู่ข้างใน มันไม่ใช่สงครามมันเป็นการฆาตกรรมครับ
วันนั้นคมสันมองว่าตนเองและครอบครัวอยู่ไกลพอจะปลอดภัย จึงเข้าเติมน้ำมันที่ปั๊มเพื่อให้พอต่อการอพยพ เพียง2 นาทีที่ภรรยาและลูกสองคนลงไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊ม เสียงระเบิดดังขึ้น ภรรยาและลูกๆของเขาไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เสียงระเบิดนั้นคือเครื่องยิงระเบิดหลายลำกล้อง BM21 ที่ฝ่ายกัมพูชายิงเข้ามาใส่ไทย และยิงไกลพอจะมาสังหารครอบครัวของคมสันและพลเรือนคนอื่นๆ เสียชีวิตรวม 7 คนในพื้นที่นี้
ช่วงนั้นเป็นช่วงพื้นที่ซีเดเขาอพยพมาพอดีก็เลย มันเหลือน้อยต้องไปเติมน้ำมันไว้ก่อนก็เลย มาเข้าปั๊มได้จอดแป๊บเดียว เมียลงไป นาที2 นาทีนี่แหละครับ จากนั้นก็ ได้ยินเสียงระเบิด แล้วก็ ไม่เหลืออะไรเลย
เรื่องราวความสูญเสียของคมสันถูกนำเป็นเรื่องราวที่เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ กล่าวต่อที่ประชุมแบบปิดของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เป็นหลักฐานถึงการโจมตีแบบไม่เลือกของฝ่ายกัมพูชาที่ประชาคมโลกควรร่วมกันประณาม และสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชา เขาไม่ประสงค์ให้เกิดสงครามเลย
ให้คิดมากกว่านี้ครับการทำสงครามไม่ได้ทำให้ ใครได้ดีได้อะไรหรอกครับ สู้คุยกันดีๆดีกว่า